สวัสดีครับ พบกับทีมงานครับวันนี้ครับ ตึงดูทีมงานเสี่ยนันเสี่ยนันดัมซิ่งครับวันนี้คนมันครับ เอามีช็อตเด็ดไหมครับเนี่ย
ไปหน้า
รถไม่แรงเอาไปซื้อแกงครับ เอาเอาเอาโอ้ติดไม่ติดครับเนี่ยติดไม่ติดครับ ได้รถจังหวัด
บาทห้าสิบบาทหกสิบบ่
บัตรบ่ เอาไปขายที่ใส่
น้อมบ่
สนาม มันผู้ใดนี่
มันขี้เหนียวแหละ
ว่าว่าแต่มัน ว่าแต่มันตาแดง
นี่
อ๋อนี่มันของพอน้อยๆนั่น
นั่นเด้
ว่า
นึกว่ามาก็เคย
มากันแล้วแตก
ไปไปไหนนี่
กลับบ้านก็เลยไปมาหาก่อน
จบเซตบ่
ครับ ดูมันมาเซนินกัน โลบาทห้าสิบ โอ้ยเราไม่แรงเอาไปซื้อแกงนะ
วันนี้พี่เอามัน
พรุ่งนี้ไปบุญใช่ป่ะ โอ้
เอ็นเนี่ยกูมองมอง
หม่อมนะ
นวดอ่ะหนู
ไม่ต้อง อะคิอนุกรณี
อ๋อข้าจ่ารู้ อาจจะได้กระเทยเลยนะ
อ๋อ เอ๊กระเทยมัวเด
ได้เกลือ
เสียด้วยวะ
มันเกลือภาษีมุนเด้อ อุ้ยเอ้ย
โอ้ยโหย
แต่กลันไหนได้
อืมปอ
ลอย
อืม
มันผลดีหมดของไอ้ปอเอาไว้เด้อระวังเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวก็เหมือนปีนั้น
เน่าทิ้งบนอ่ะ
แล้วอู้รับให้บ่
เน่า
เอ็นน้ำฝรั่งฟัง
กินทากินมันนองลูกกินทา กินเรานองลูกกินทา
เนาะ
ก็เลยเซกิทาเลยเซกิทาปะเนี่ยรู้ยังไงวะเออรู้ยังไงเยี่ยกิทา
ยังเตอนะគេថាប៉នេះរួចហើយវ៉ា
เตมาเซลกิทามาเซลกี
เอออ๋ออ๋อ
อืม
ถ้าจะลงไปจูน รู้ไหมจูนแท็กเหรอ
จูนเจ้ากี
อ๋อ แท็กคือจุดเลยปล่อยหมดเอง
เตตากหมู
ฮะ
ตากหมู
មកពីកា សេន
น่าเนี่ยน่ะ
น้องรถ
อ๋อบอก
มันกิโลมาดม ห้าสิบ
ฮะ
มานี่
หก
บาทหกสิบบ่
ตัวละเพลิดมัน
ได้ขมาเจียได้
กรุณาโยนดินขึ้นด้วยสิบกิโล
อืม
ผมมีทุกปุ๋ย
ปั่นปั่นก็โยนใส่ถ่ายเลย
ให้ต้องให้เอาผู้มาปั้น
พูดนั่น
ชุบไปชุบนี่เฮ้ยงูไม่ลงแล้วนะ
บ่
เลือกวันไปแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ทำแล้วไม่มีชุดเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนชุดแล้ว อย่างเป็นไข่
ร้อยแตงเลยร้อน
อืม
ปากกระยงดิ
ตี
ตู้เรีย
งั้นมันตัวโยกได้เลย
โตอ่ะ
ก็แบบ ซื้อซื้อมันไปเสอะ
ไปเสอะครับ
มันอย่างงี้นะ
อืม
มันกินทั้งวันน่ะ กับวงเบียร์อีก
เดี๋ยวเป็นแมงยูมูเต็มมาสะทมหรอ อนุบาลละบาน ครับ
อืม
บอก กี่ตัวฉลองสักไงวงเบียร์หนูอ่ะ
แต่ชลอรอยป่าโอ้ยสันโอ้ยทมแล้วมันทำไมเบ็ดปวดลำเด็กเวนเอา
ไอ้นาบ้าน
บ่
แม่น่ะ บ้านผู้ใหญ่
ที่ดก ข้างอ้อยตา
งูเหลือม
ตา ตาน้ำ
บ่
อืม
แกมุนตาน้ำเนี่ยกี่บานกี่เตากอยเป็นบาน
อ๋อ
เอาปีที่สองเจียงอ่ะ
เอองูเหลือมมันอยู่ตรงป่านั่นแหละ
ปากพวกอ่ะ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับฝากติดตามช่อง
อืมมันกดอยู่
Por Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ